อย่างไรก็ตามครับโศกนาฏกรรมก็มาทำให้ความยิ่งใหญ่ของพวกเขาหยุดชะงักเป็นเหตุให้คนที่อยู่ในเครื่อง สามสิบเอ็ด คนเสียชีวิตครับ นิทานลูกหนัง ก่อนจะเปิดหนังสือนิทานลูกหนังนะครับหนึ่ง Subscribe หนึ่งคอมเมนต์ที่แสนอบอุ่นของพวกท่านเนี่ยจะเป็นกำลังใจสำคัญให้เราได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับหากพูดถึงสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในตอนนี้นะครับถือว่ารุนแรงมากๆทั่วโลกพยายามหาวิธีป้องกันอย่างเคร่งครัดนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่ายอดผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้ทะลุไปถึง สองแสน รายแล้วนะครับและดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำรวมไปถึงผู้เสียชีวิตอีกมากมายนะครับถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าหากพูดถึงการสูญเสียแล้ววันนี้นิทานลูกหนังจะนำเรื่องราวโศกนาฏกรรมทางอากาศที่ฆ่าชีวิตคนลูกหนังนะครับมาเล่าให้ฟังกันเริ่มที่เหตุการณ์แรกครับโตริโน สี่ พฤษภาคม หนึ่งเก้าสี่เก้า The Grande Torino ที่ใครๆต่างเล่าขานถึงความแข็งแรงบนแผ่นดินยุโรปยุคทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ โตริโนพังงาดขึ้นมาเป็นแชมป์ลีกอิตาลี ห้า สมัยติดต่อกันครับโดยเริ่มต้นในฤดูกาล หนึ่งเก้าสี่สอง และ หนึ่งเก้าสี่สาม และคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียนพวกเขาสอยยูเวนตุสลงอย่างราบคาบและยังเป็นแกนหลักของทีมชาติอิตาลียุคยิ่งใหญ่อีกด้วยอย่างไรก็ตามครับโศกนาฏกรรมก็มาทำให้ความยิ่งใหญ่ของพวกเขาหยุดชะงักเมื่อทีมกำลังเดินทางกลับตูรินครับหลังจากเล่นเกมกระชับมิตรกับเบนฟิก้าที่ลิสบอนโดยสารการบินอิตาลี flight จี สองหนึ่งสอง ที่พวกเขานั่งกลับเกิดมีวิสัยทัศน์ที่ไม่ดีเท่าไหร่นักรวมถึงลมพัดแรงจนทำให้เครื่องบินไปตกบริเวณบาซิลีกาซูเปอร์กาในตูรินครับเป็นเหตุให้คนที่อยู่ในเครื่อง สามสิบเอ็ด คนซึ่งมีทั้งนักเตะสตาฟโค้ชนักข่าวและลูกเรือทั้งหมดเสียชีวิตครับ บัสบี้เบบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หก กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าห้าแปด บางทีนี่อาจเป็นโศกนาฏกรรมครับที่ใหญ่หลวงที่สุดที่เกี่ยวข้องกับทีมกีฬาเลยก็ว่าได้เมื่อโศกนาฏกรรมที่มิวนิกในปี หนึ่งเก้าห้าแปด ได้ฆ่า ยี่สิบสาม ชีวิตรวมถึง แปด แข้งชุดใหญ่ของปีศาจแดงสตาฟโค้ชสามคนและนักข่าวอีก แปด คนด้วยกัน ระหว่างที่พวกเขากำลังเดินทางกลับแมนเชสเตอร์หลังจากที่ยูไนเต็ดของแมตต์บัสบี้บุกไปเอาชนะเรสตาเบลเกตพร้อมกับตีตั๋วเข้ารอบรองชนะเลิศยูโรเปียนคัพโดยในทีมชุดนั้นประกอบด้วยสุดยอดดาวรุ่งแห่งยุคนั้นครับอันเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อของบัสบี้เบบซึ่งได้เข้าถึงรอบตัดเชือกเมื่อปีก่อนหน้าก่อนจะตกรอบด้วยน้ำมือของเรอัลมาดริดและได้ผ่านเข้าไปเล่นในฤดูกาล หนึ่งเก้าห้าเจ็ด หนึ่งเก้าห้าแปด และการคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งอังกฤษโศกนาฏกรรมดังกล่าวนำมาซึ่งอนาคตที่ไม่แน่นอนของสโมสรแต่ทีมยูไนเต็ดที่ร่อแร่เหลือเพียงผู้เล่นสำรองกับนักเตะเยาวชนและมือขวาของบัสบี้อย่างจิมมี่เมอร์ฟี่ก็ช่วยกันประคองให้ผ่านฤดูกาล หนึ่งเก้าห้าเจ็ด หนึ่งเก้าห้าแปด ไปได้ครับและก็กลับมาคุมทีมข้างสนามอีกครั้งในซีซั่นถัดมาและสร้างนักเตะรุ่นสองของบัสบี้เบบที่ประกอบด้วยจอร์จเบสและเดนิสลอเช่นเดียวกับบ๊อบบี้ชาลตันและบิลโฟกสองผู้รอดชีวิตพาทีมคว้าแชมป์ยุโรปในอีกสิบปีให้หลังครับ ทีมชาติแซมเบีย ยี่สิบเจ็ด เมษายน หนึ่งเก้าเก้าสาม ณ ตอนนั้นทีมชาติแซมเบียกำลังเดินทางไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับ กับทีมชาติเซเนกัลที่ดาก้าครับ แต่เครื่องบินโดยสารของกองทัพอากาศแซมเบีย เกิดร่วงลงในมหาสมุทรแอตแลนติกครับ หลังเครื่องบิน take off จากกาบองได้ไม่นาน ทำให้ผู้โดยสาร ยี่สิบห้า คน และลูกเรือ ห้า คนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวครับ ในช่วงเวลานั้นแซมเบียกำลังมีลุ้นเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกครั้งแรกครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทีมชุดใหญ่ที่นำโดยกัปตันทีม คาริชาบวาลยา ก็ก้าวถึงรอบชิงชนะเลิศแอฟริกันเนชั่นครับ โดยพ่ายต่อไนจีเรียแต่ในปี สองพันสิบสอง ครับ แซมเบียก็คว้าแชมป์ทวีปจนได้ที่ริเบวิล ห่างจากจุดที่เครื่องบินตกเพียงไม่กี่ร้อยเมตร ซึ่งถือเป็นการอุทิศชัยชนะให้กับเหล่าวีรบุรุษแห่งปี หนึ่งเก้าเก้าสาม อย่างแท้จริงครับ รองประธานสโมสรเชลซีแมทธิว ฮาร์ดิง ยี่สิบสอง ตุลาคม หนึ่งเก้าเก้าหก แมทธิว ฮาร์ดิง ครับ รองประธานหนุ่มของเชลซี ที่เสียชีวิตด้วยเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกับคุณวิชัยเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหก ครับ โดยนักธุรกิจชาวราชอาณาจักรเสียชีวิตจากเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกนะครับ ขณะที่กลับจากเกมลีกครับ ที่โบลตัน ฮาร์ดิงถือเป็นแฟนบอลเชลซีมาตลอดทั้งชีวิตครับ และลงทุนไปหลายล้านปอนด์กับสโมสร หลังจากร่วมเป็นบอร์ดบริหารเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ช่วยให้ทีมได้สร้างอัฒจันทร์ใหม่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์และซื้อนักเตะหลายคนเข้ามาครับ น่าเสียดายครับที่ฮาร์ดิงไม่ได้มีโอกาสอยู่เห็นเชลซีประสบความสำเร็จคว้าถ้วยแชมป์ใบแรกในรอบหลายปี อย่าง เอฟ เอ คัพในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โลกฟุตบอลต่างตกใจในอาการช็อกครับ เมื่อเจ้าของประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับ คุณวิชัยศรีวัฒนประภา ได้เสียชีวิตลงจากเฮลิคอปเตอร์ตกใกล้สนาม King Power Stadium ครับ หลังจบเกมพรีเมียร์ลีกจิ้งจอกสนามเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คำไว้อาลัยจากทั่วทุกมุมโลกต่างมอบให้กับชายที่ช่วยเหลือเลสเตอร์ ขีดเขียนเทพนิยายแห่งฟุตบอลสมัยใหม่ครับ เมื่อพวกเขากลายสภาพจากทีมหนีตกชั้นก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์แบบพลิกความคาดหมาย นี่คือเหตุการณ์การสูญเสียของวงการลูกหนังนะครับ เหตุการณ์เหล่านี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนครับ ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์เหล่านี้ด้วยนะครับ แต่สุดท้ายครับ ทุกอย่างก็แสดงให้เห็นว่าถึงแม้จะเกิดเรื่องราวร้ายแค่ไหน แต่ชีวิตก็ต้องสู้และเดินต่อไปข้างหน้าให้ได้นะครับ เช่นเดียวกับเหตุการณ์ตอนนี้ขอให้ทุกคนสู้และผ่านโรคร้ายโควิด สิบเก้า ไปให้ได้นะครับ และขอฝากช่องนิทานลูกหนังที่จะนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้พวกท่านได้ฟังกัน ขอบคุณครับ